ส่งงานครับส่งงาน เป็นท่อนะวันนี้ก็มา ย้ายปั๊มน้ำนะครับ ย้ายปั๊มน้ำออกจากมุมนั้นนะครับนะครับ ออกจากมุมนั้นนะครับ แล้วก็มาเอามาจะมาไว้มุมนี้นะครับ รอ เทพื้นก่อนครับ รอเทพื้นก่อน อันนี้ก็โดนชั่วคราวไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำก๊อกสนามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ ท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็เดิน ก๊อกน้ำด้วยหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่างล้างจานนะครับ มีก๊อกน้ำแล้วก็ท่อน้ำทิ้งหนึ่งชุดนะครับเนี่ยครับ ลงบ่อพักนะครับ นี่ก็เป็นเดินท่อใหม่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ชุดนี้ก็ไปใช้ภายในบ้านนะครับ ส่วนชุดนี้เป็นน้ำชั่วคราวของโครงการนะครับ รอนะครับ รอเขารื้อออกนะครับ นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ ครับ ครับส่งงานครับ